สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็เป็นวันนัดพบเนาะ งมปลาอยู่หนองหอ บ้านนาหัวขัวเด้อ เบิ่ง เพิ่นกำลังมาตอนนี้ กำลังพากันไป แต่ละปีเพิ่นสิลงอยู่สองครั้งเด้อ หนองปลาขอนที่คลิปก่อนเคยลงไว้แล้ว มีแต่คนฟ้าวไปขัวหอย เพราะว่ามีหอยปังหอยอันนี้ ตามมาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิเป็นแนวใด เบิ่งบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา แสงตะเว็นพุ้นเด้อ ตอนนี้ โอ้โอ้ ย่างตามคะนานี่เนาะ ย่างไวหลายกว่านั่นเนาะ ฟ้อน ฟ้อนใหม่ด้วยแม่เฒ่า <laughs> ถ้าไปเบิ่งเด้อ ในยูทูบเด้อ
คันจะคือเขาแลกชอบได้นะ
เออ
เพิ่นหนาว เพิ่นหนาว บ่
เออ
ว่าเยอะกันละ เยอะกันละแม่
แม่ บ่แม่
ว่า
ได้ลูกเนาะ
แม่ ว่าใจเรื่องเพื่อนเพื่อน
มา บ่เฒ่าได้ ตัวแขนก็ลงได้
มาเลย
ลงหั่นละ คือบ่เห็นซั่น แล้ว บ่ได้เห็นมาแถมใด
<laughs>
เบิดน้ำแหละบ้านไล่อ้ายมา ให้เปิ้นไล่อ้ายมา นั่นบ่เห็นซ้ำ
ไทเฮาลงมาก่อนหมู่เนาะ อันนี้ แม่นบ่แม่เฒ่า ไปหาขัวหอยถ่าได้อยู่ละว่าเพิ่นว่า
เห็นคลองอยู่ว่าน่ะ ว่าอีนี่เอาเบอร์บ่กินก็ได้รถ หมู่เพิ่นยามหน้าก็บ่มาให้ เอ้า ปลากระเต็นออกแล้วนะ เอาเหนียงแล้วนะ เหนียงนะ แต่ว่าปะเขาแล้วก็ โอ้ย โอ้ย
เบิดแล้วนะ ตัวใหญ่บ่มีดอก ซ่าค่อยๆเบิ่งได้ อันนี้กินเบิดละ นกกินเบิดละ
นกโคดับแล้ว
<laughs>
ວ່າລາວຖ່າຍຄລິບເຫັນແຕ່ຊາວຢູທູບພຸ້ນວະ.
ຊື່ຂ້ອຍນີ້ແລ້ວ ຊ່ອງກະເຫັນໄດ໋ ຢູທູບ ງານບຸນຫວ່າງກີ້ນີ້ບໍ່ເຫັນບໍ່?
ບໍ່ ຂອງໄປເຂົ້າຢູທູບ.
ເບິ່ງແຕ່ເຟສບໍ່? ເດີ ມາຮອດແລ້ວເດີ ບັດນີ້. ແມ່ເຖົ້າຄືບໍ່ເອົາສຽມແດ່ເຈົ້າ ແม่ເຖົ້າ? ບໍ່ມີສຽມ. ອໍ. ໂອ້ ໂອ້ <laughs> ລອດເຂົ້າກໍໄຜ່.
ນ້ຳບົກເບິດລະ ແຫ້ງລະ
ແຫ້ງໝົດແລ້ວນ້ຳ ແຕ່ກໍຍັງມີຢູ່ຕົວນ້ອຍ ຕົວໃຫຍ່ຫັ້ນຄືຊິຫາຍາກຢູ່. ຊາຂ້ອຍເບິ່ງລອຍຫັ້ນດອກ ມາຫາໜໍ່ໄມ້ກັບເມຍມື້ນັ້ນ. ລອດ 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 ລອດ. ອັນແມ່ເຖົ້ານັ້ນ ຜູ້ເພິ່ນຂຸດກົບເປັນເນາະ ເพิ่ນບໍ່ມາຫາຂຸດເບິ່ງ. ຄັບ ລາວເອົາໄມ້ເຫຼັກເກາະເອົານະແມ່ເຖົ້າ. ລາວວ່າມື້ໜຶ່ງໄດ້ຫຼາຍຢູ່ໄດ໋ລາວວ່າ.
ປານ້ຳຄໍໃຫຍ່.
ໄດ້ແຕ່ເຮົາມາຍັງຫຼາຍໄດ້ນຳເຮົາຄືເດ້.
ອໍ. ຮະ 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 ຮະ. ລອດ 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 ຢ່າດື້ ຢ່າດື້. ຕຽມລົງໜອງເດີ. ລົງແມ່ຕົ້ນ ລົງນຳເພິ່ນລູກ. ນັ້ນ ແມ່ເຖົ້າໄດ້ໂຕໃຫຍ່ເລີຍ.
ໄດ້ກ່ອນໝູ່ລະເນາະ.
ຍັງຢູ່ບໍ່ ປາຄໍ່ໃຫຍ່ແມ່ເຈົ້າເອົາເບິດເລີຍນະ.
ຈະອ່ອນເພິ່ນຜູ້ເອົາກ່ອນນັ້ນນະເຮີ້ຍ ຈະອ່ອນເພິ່ນຜູ້ເອົາກ່ອນ ຄືຊິໄດ້ຕົວຫ້າວແຂນ ຫ້າວແຂນເນາະ.
ຈະອ່ອນທີ່ສັງ ຈະອ່ອນພະເຈົ້າເອົາ.
ອ້າວ ເພິ່ນເອົາກ່ອນເພິ່ນລະ.
ໂອ້ຍ ຢ່ານາ.
ໄດ້ເຖິງລອຍບໍ່ໄດ້ມາເນາະ. ເອົາລົງລອຍແລ້ວ.
ເອົາລົງມາຄົມເອົາເບິດແຕ່ຄືນນີ້ພຸ້ນ ນ້ຳບົກ.
ມັນຊົນຢູ່ໃນໃບຕອງເນາະແມ່ເຖົ້າ. ເຄຍເບິ່ງ. ປີ້ງບໍ່?
ສະລຳລະບາດນີ້ດີລະ. ຫອຍເປັນຕາຊິມີເນາະ ຍັງມີຫອຍຢູ່.
ເຂົາເອົາເບິດຫອຍ ເຂົາເບົາແລ້ວ.
ຫົວມັນເຂົາເບົາ
ບໍ່ມີເຂົາເບົາ ກໍຄົນເຂົາເບົາກໍມີແຫຼະ ໄປຈັບແຫຼະ.
ແມ່ນຢູ່ແຖວພີ້ບໍ່ຈັກແມ່ເຖົ້າ. ຍາມເພິ່ນຄົວ ເພິ່ນຄົວຢູ່ແຖວແຄມຄັນພີ້ບໍ່ຈັກ.
แม่นละเองเนี่ย นั่นละเองแม่นละฮะ ไม่งั้นมันงัดยังงัดคอนเลยยืน เออ บางนี่ก็ได้
เป็นลายแล้ว
จ้างเฮ็ดเป็นแล้ว
เพิ่นยังบ่มาบ่ สวยพู้นแหละเนาะ
คือบ่ฟะโลอยู่ดิเนาะ
เออ ตัวใส่ยังไงตัวใหญ่บาด
อันนี้อยู่เทิงพี้ตัวใหญ่ เบิ่ง เบิ่ง ให้เบิ่งแหน่ ให้เบิ่งแหน่
เบิ่ง กดเกือบก่อน
เออ ตัวใหญ่อยู่เทิงพี้
ตัวใหญ่อยู่เทิง
ไปโลดข้างป่าดิ โอ้ย ตัวหมอบ่ลง
เอาบ่ได้ลงหนองเด้
บ่ได้ลงหนอง
อยู่เทิงพี้เนาะ มันบกปลาได้ซะ อยู่พี้ แห้ง
มันลงมาคือมันอยู่ที่ตมโพน
แม่นนะ เพิ่นกวนตอนกลางคืนมันขึ้นมาเทิงบาดนี้เนาะ มันหนี
เยอะมันดักแล้ว
เออ เอาเด้อ หมานไผหมานลาวเด้อ เออ
หมานไผหมานมัน
อันนี้ ดิ คุบโลดนะ คุบโลด คุบโลด บ่ต้องพัน ฮะ
เอ้า
คอขาดบ่ ใส่ถุงส่ง บ่มีของใส่ถุงส่งโลดนะ
เอาดิตัวนี้ ไม่หัน มีน้อยหัน
ม่วนคักขนาด